เสียงอะไรวะ โอเคครับไป กดซะหน่อย สิบเม็ดไม่ดิสิบเม็ดเท่าไหร่วะพันสองเอ้ย สิบเม็ดก็ถูกเลยหน่อยไป กดซะหน่อย อ่ะ ไปกดซะหน่อย เบนเน็ตมาเบนเน็ตเบนเน็ต โอเคสี่ดาวยิงด้วยข้าม โอ้ฟิเชลก็ดีนะครับ ฟิเชลดาวต่อไปผมรู้สึกว่ามันจะดีนะมันจะแบบเพิ่มพลัง
次はどこに？
ของนกไปอีกอ่า ไนท์ไรเดอร์เหรออ๋อนกถูกแล้วเริ่มมาที่สิบเลยครับหูเต่าเข้าหน้า
名所を巡りたいなら、いい案がいくつかあるぞ。いざ！
อ่ะไปต่อก็ได้วะ <coughs> ยอมแล้วเก่ง เก่งมากเอ้ยไปลองตัวอื่นด้วย เดี๋ยวตัดคลิปไปเลยนะระหว่างลองตัวอื่นไปโรซาเลีย เข้าตู้ตอนไหนจ๊ะ ไม่ใช่ตอนนี้แหละรู้
こ、ここにいたんだね、ロサリアさん。合唱がもうす
บอกบาบาร่าโดนตบแน่เฮ้ยผมสั้นนี่มันทำไมผมสั้นวะ
そういうのには参加しないって言ったよね。もっと大事なことがあるの。
ぐ。でも、今回はき、
それは君の考えだし。
そ、それは。
เป็นซิสเตอร์ที่ไม่สนใจคนนะ
君こそ、今回の行事の責任。
ど、どこか。
今からモンドに戻っても、開始時間に間に合わないわよね。
เอา
君をはめるために、だ。
え？そ、そんな。
それは証拠次第じゃないかしら。それとも君は他人を疑うことをし、安心して。君がこのまま戻っても誰も怒ら、これ以上もたもたしてると本当に。
そうだった。大事な記念行事、遅刻したらまずい。じゃあ戻るね。
เฮ้ยบาบาร่าโดนคน โดนคนแพร่งอะ โดนคลีแกล้งแน่เลยคนในเมืองมีคนร้ายเหรอวะไอ้เมืองนั้นอะ
なんか、あのシス。
さっきから気づいてるわよ。
อ๋อโดยโรซาเลียนะแพร่ง
君たち、誰？
気をつけろ。危険。
あら？
อาระอาร่ามาแล้ว
長い歴史を持つセピロス教会のメンバーよりも。
ไอ้นี่มันใครเนี่ยไม่รู้จักเราได้ไงวะ
今の聞こえたのか。
เอ็งอยู่ที่ไหนวะเนี่ยไอ้โรซาเลียเนี่ย
おい小声で言ったのに。
ふん。風魔竜を倒した栄誉騎士。
เอาให้รู้ กว่าจะรู้
その肩書きに免じて盗み聞きの件は多めに見てあげるわ。
โอ้โหแต่แบบ ดู ดู แม่ชีจริงเหรอ
でないと、君たちの返答次第では。
え、モンドのシスターは不審者の確保も担当してる。
นี่ก็ปาก <laughs> ปากร้ายเหลือเกิน
少なくとも見て見ぬふりはできないでしょ。シスターにだって正義感。
うなんだか違和感があるけど。
君たちこそ何のために雪山に来たの？
มาค้นหาความจริงของโลกใบนี้
でも君は旅人。偉大な錬金術師じゃないよね。まあいいわ。誰を探しに来たかは分かった気がする。彼を探すなら、その足跡をたどってみるといいわ。
ผิวแบบแวมไพร์ มีเล็บด้วย นี่อะไรเนี่ย แม่ชีจริงใช่ไหม โอ้โหตาแบบตา เหมือนไม่ได้นอน
雪が止んでからここを通る人は結構多かったから、まだ残ってるといいんだけど。
もしかして。
違うわ。これらの足跡に元素力が残ってたからね。職業勝手に思ってなさい。
สรุปเป็นเซตเตอร์อะไรวะ ซอมบี้เนี่ย
私も彼の様子を見に行くから。
แวมไพร์เนี่ย ผิวโคตรม่วงเลย
足跡に元素力が残ってるなら、元素資格を使えば鮮明に見えるだろうな。
ไม่มีใครสงสัยจริงเหรอมอนสตัด เฮ้ย ไม่แหลกๆอ๋อโหลด map ผมโหลด map ไหนว่าร่องรอยไปดู ต้องเป็นธาตุดินใช่ไหม นี่ไง เพราะไปดูเป็นธาตุดินนะเทพดินมาหาเราจ้า มันตบหน้ายังไงบูดู โอ้โอ้โอ้ โอ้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  สภาพความเย็นจะเยือก อันนี้คืออะไรอ่ะ ระเบิดน้ำแข็งอ่ะ โอ้โห ลงไปแข็งตายครับ
よいしょ。
เดี๋ยวผมจะหนาวตายแล้ว ช่วยด้วย
よいしょ。
มีกล่องด้วย ขโมยของแม่ง อ๋อใช่ เดี๋ยวมันมีแบบพวก ไอ เอ็กซ์ พี ในกล่องนี่มาผมก็เก็บไว้เป็นฟาร์มเออให้ตัว
ここだよ。
ละครมาแล้วเอาไปเพชรไปเปิดกระชาได้อีก หายหนาวแล้วครับ ได้อะไรนะครับ คืออะไรเมื่อกี้ ลายเวิร์ม ชิ้นช่วยเล็กๆ ชิ้นช่วยเล็กๆ ดับจากมอนในมอนสตัดเอ้ย
逃げようなんて思わないでよね。
ใน Dragonspine โอ้ยมันแหลกๆอะไรเนี่ย
急に現れる浮遊物の能力に興味があるんだけど。
โอ้ Scarlet something โอ้
ん？なん
Star Silver
だ？
犯罪を犯した後、誰にも気づかれずに現場から逃げられるってことよね。
ตัวอะไรอ่ะ ตีแม่งเอาเนื้อ โอเค
おい、犯罪者を前提に話を進めるな。
คุยอะไรกันวะ คุยอะไรกันวะ มัวจะตื่นเต้น โอ้โห นี่ไงเราอยู่ใกล้กองไฟก็หายแล้ว แถวนี้น่าจะกองไฟเยอะครับ เดี๋ยวขึ้นขึ้นไปแบบยิ่งสูงๆมันยิ่งหนาว ตายแล้ว อ่ะ สัมผัสก็ได้ครับ ป่ะ โอ้ นี่ไง นี่คืออะไรครับ อ๋อโอเค อ้าว
なんか、ますます寒くなってきたな。
เฮ้ยเราคุยกับโรซาเลียบ่อยๆ
ロサリアは寒くないのか？
ต้องบอกเราไม่ได้คุย
私？特には。
こういう劣悪な環境での行動には慣れてるから。
มันเป็นตัวอะไรโรซาเลียตกลง บทเยอะทำไมไม่เข้าตู้ฮะต้องกลับไปก่อนอันนี้คืออะไรเนี่ยตาอันนี้เป็นแคมป์ของฟาตุยนี่ครับมีตาฟาตุยด้วย เว้ยผิดผิดผิด ต้องจุดไฟ โอเค เฮ้ยต้องคำตอนนี้งั้นนู่นนู่นโอเคโอเคผมไปทางทางก็ได้ ข้างหน้านั่นไงคืออะไรนะ ก้อนน้ำแข็งอันเบิ่มเลย ระบาละลายแม่งเลยอะ หญ้าสีฟ้านะเนี่ยนะ ทำอะไรไม่ได้ครับ เฮ้ย โอ้โห วอเทอร์ อืม ขายอยู่ ตุ่มเปาะ ขายอยู่บังเคซิล โอ้ยโลแตก โลแตกอีกแล้วโอ้โหตีแรงกันอะ แต่จงหลีผมยังไม่ได้เล่นสายเลือดไงของเลือดมันไม่มี โอเคดรอปมา ตกลงคืออะไร เฮ้ยทำร้ายได้แล้วสกาเลตเก็บมาวิ่งไป นี่ไงสกาเลตมันเข้ามาเชื่อมต่ออันนี้แน่เลยว่ะ ข้างล่างน่าจะมีนี่ไง เริ่มคืออะไร ไปไหน <laughs> ไปไหน เฮ้ยต้นไม้ ปลดล็อกพลังใหม่ ต้นไม้โบราณที่ควรจะหลับไหลอยู่แต่ ไปดูยอดเขาดีไหมบ้า อยู่ดีเองให้ข้าปีนเขาเลยนะ อ๋อไปถวายอ๋อ ก็ระบบเดียวกับไอ้นี่นี่หว่า <laughs> ระบบเดียวกับ ถวายของโอ้โหโอ้โอเคเลยอ่ะอืมเอ้า ชื่อเสียงเมืองเหรอครับระบบเดียวกับชื่อเสียงเมืองไม่ระบบเดียวกับไอ้นี่เลย นี่อะไรเนี่ย อ๋อ worm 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 button หอก ทำไมต้องหอกดาบใหญ่ไม่ได้นี่ไงวะ รางวัลเลย ระบบเดียวกับไอ้แท่นบูชาที่เราไม่ได้ทำมานาน อ่ะเปิดซะหน่อยไป ได้มาก็เปิดไปดิ มาทองมาทองมา ทองมา ทองมาแล้วแคป แคปจ้าแคปจ้า โอ้จะบ้าตาย ก็รู้เลยว่ามันจะหลุดเลทได้เออ อยากได้ตัวมากกว่านี่ใส่ให้ดีลุกได้ไหมเนี่ย ดูสิ ของใหม่ห้าดาวครับ ประสิทธิภาพการฟื้นฟูพลังงานแล้วเขาเปลี่ยนคำแล้วเนี่ย อ่านี่สองพันสองร้อย สี่สิบอ่ะเปลี่ยนเป็นไง สองพันสี่สิบเอ็ด เพิ่มสายที่สร้าง แปดเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ปล่อยทำให้ตายเมื่อการโจมตีปกติเราใช้ปุ๊บดีปุ๊บมันจะสร้างไป มีไปสุดาไปห้าวันเออใช้แม่งก่อนแล้วกัน ไม่ได้ดาบหมาวะ ใช้ไป เวลเวลไม่ถึงด้วย ดีมาใหม่ กลับมาแล้วครับ ไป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  มันอยู่ไกลอ่ะ อ่านี่ไงกล่อง ไปครับกับดาบใหม่โอ้ สีลายสีแดง เออและที่นี่มันเกี่ยวอะไรวะมันไม่ใช่ที่บูชาเทพใช่ด้วยมันเป็นปีศาจนะครับ ตัวอะไร โอ้ชิบหาย อันนี้ตีสามพัน พันเก้า damage มันก็ดูอย่างไรก็น้อยกว่าป่ะ แต่มันแบบอันตีเร็วขึ้นนะครับก็ใช้ใช้ไปเลยแล้วกัน อ้าว อ้าว มันฟื้นฟูพลังงานธาตุอะ เสียงอะไร อ๋อ อันตีเสร็จแล้วจะยิงลมอีก อะไรก็ไม่รู้ นู่นนู่นทีไลน์ทีไลน์ตามไปตามไป กล่องมาอยู่เลยทางโน้น ตายซะ
風だ。
ตุ้ม เปิดโล่ซะหน่อย เปิดทำไมวะ เฮ้ย อ๋อไอสัญลักษณ์อันนี้คือนี่นี่หว่า มันคือ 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 Dragonspine คูลุส นี่ผมไปไหนละ อ๋อทางนู้นโอเค เฮ้ย แล้วไอ้นี่ล่ะ ไปเปิดก่อนดีกว่ามั้ง โอ้อยู่สูงเนาะ บนนู่น เอาไงวะ ไปทางตามทางก่อนก็ได้วะ Dragonspine คูลุส เฮ้ย หิน จะเก็บ Dragonspine คูลุสก่อน มีเบนติ มีจงหลี ปีนต้นไม้ไป เฮ้ย อย่า
一緒に遊ぼうよ。
นี่ครับ ง่ายๆ ด้วยพลังแห่งเทพเจ้าแห่งลมเป็นยังไงล่ะ ปูงเฮ้ย เริ่มอะไรเมื่อกี้ผมเห็นเริ่มเริ่มอะไรแบบ นี่ไง ไอ้นั่น ทำอะไร
あれがアルベドか？なんでこんな場所にいるんだ？
アルベドは絵を描くのが好きで、ここは視界が開けているし、風景も悪くない。
มาวาดรูปอะไรเดี๋ยวมันหิมะ เปียกเปื้อนหมดเปียกหมด
素材として
でも、ヒルチャール、うわ
อ่ะแต่แต่แต่เฮ้ย โรซาเลียไปตีหน่อย
うっかり驚かせちゃったみたいだ。
โอ้โห โรซาเลียไม่ช่วยหน่อยวะ ผมอยากลองเล่นเจ๊อะ เจ๊เอ้ย ตายห่าแล้ว
あれ。
หนีก่อนได้ไหม นี่อะไร ตายแล้วตายแล้ว ผมกำลังจะตาย แสงแสงไฟช่วยด้วย ช่วยไหม ไม่ช่วย อ๋อนี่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  อ๋อเกือบตาย
戻れ。
เอาไว้ก่อนไว้ก่อน หมื่นมันไม่เกี่ยว กำจัดให้ราบคาบคืออะไรวะ
風だ。
อ้าว
誰だい？なぜヒルチャールを驚かしたのかな？
อ๋อเขาจะวาดรูปวีเจอ
絵が完成してよかった。危うく特別なヒルチャー
อ๋อ
けど、なんでヒルチャール？
うん。
หล่อเท่จะตายฮิวริเจอนี่ตาสวยนะเนี่ยตาแบบ
説明するには複雑だから、
มีกลมๆ
僕の絵を直接見てみるといい。
นี่คืออเวนการ์ดใครวะ
おお。
それらはどこにでもいるヒルチャールだ。でも、こいつを見て、体格も毛髪も姿勢も繰り返される原始的な集団の暮らしの中で、そういった特殊性は。
อ๋อเป็นไชนี่ เป็นจ่าฝูงนะครับ
待って、それ長くなるやつよね。私は興味ないわ。
ไอ้จี
人も見つけたし、私はここで失礼するわよ。
ขัด บายเจอใหม่อัปเดตหน้านะครับหวังว่าจะมานะโอ้โหจีใส่ชุดอะไรเนี่ย
あ、こいつに聞き。
シスター・ロサリアが
จบแล้วโรซิเลียไม่ใช่
ここまで案内してくれたようだね。
โรซิเลียไม่ใช่ตัวหลักอีเวนต์นี้บาย
うん。ところで。
おう、モンドで。
なるほど。では、僕の推測がた流祭での君の働き。結論から話そう。
เฮ้ยบ้านะรู้ได้ยังไง
可能性は、人、よかった。
รู้หมดทุกคนเลยเนาะคนจากโลกอื่นนี่มันง่ายจัง
君の協力があれば、僕の研究も大きく進むはずだ。あ、すまない。戸惑って。
มันรับกันง่ายจัง
待て待て。
うん。確かに。例えば、生命を目覚めさせ、
โอ้โหอยู่ดีมันปิวมาหายเหรอ
この枯れた枝を
เฮ้ย
再生させるんだ。
อ่าวแล้วฮะหายไปไหนอะ
そんなことできるのか？
เฮ้ยทำทำเสกเพชรได้ไหม
しかし、
เสกเพชรได้ไหม
特殊なた、君と同じ。それは別のせ、
เมล็ดพันธุ์เหรอครับ
お前ができないなら。
いいや、
เอาเมล็ดพันธุ์ไอ้นี่อะไรต้นแดง
僕がやって。この世界以外の、でも、同じ異世界から来た君を観
どうしよう。なんか怪しくないか？
まさか、
มีอยู่แล้วล่ะอันตราย
君の善は急げ。
มีใครแอบดูไอ้จีโรซาเลียไหนบอกไม่สนใจ
アルベドと旅人。あの二人はどちらも異端。モンドの平和に
ทำไมเจ๊มันสนใจความมั่นคงเลยไปไปคุยกับจีนนู่น
影響を与えるか。
ไปคุยกับเจ๊จีนนู่นไปความความมั่นคงอะไรของเจ๊ฮะฮะความมั่นคงของมอนสตัดเฮ้ยทุบตีได้วะได้เลยไม่ได้เลยตีได้เฉยตายตายมีอะไรแถวนี้ไหมอืมโอ้มันมีที่อะไรด้วยแต่เดี๋ยวก่อนผมกำลังจะหนาวตายพอที่สูงแล้วมันยากว่ะ จุดไฟได้ไหม จุดไม่ได้ด้วย ผมกำลังจะหนาวตาย ช่วยด้วย นี่ช่วยไหมอ๋อ นี่ไงช่วยครับ ร้อนร้อน ตรงนั้นมันมีเริ่มอะไรสักอย่างเลย ผมอยากลอง เนี่ยอันเนี้ย เริ่ม อ๋อ เอ้า ก็ทำให้อุ่น แต่ผมจะวิ่งยังไปไกลวะ บ้าตาย อะไรเนี่ย โอ้ตรงนี้มีหินเยอะเลยว่ะ
そういえば。
わからない。錬金術を使って
เฮ้ย
テイワットに
จิงจอกน้ำแข็ง
この世のものではない命を目覚目覚めさせることができた。
う、うん。
はは。
いやいや、わかるぞ。ただ、おいらは芽が出た後。
เออ
美味しい果実が実ったら
ดาวเวมงอกผลอร่อย
一緒に食べよ。
ああ、
อ้าว ไพมอนทำตามแน่นอน
約束だぞ。
僕も子供の相手をしないといけない時があるからね。
ดูแลเด็กนี่คือคลีใช่ไหม
話を戻すけど、
ตาม ตามในเรื่องนะครับ
一つ目の研究は元素力に関するものなんだ。この世界のものは、なぜ君は自由に元素力を、君は他の人にない器官を持っているかい？例えば、二つ目の心臓や、
มีมี ผมมีหัวใจหลายดวง
なる。
อ้าว ไม่ใช่แล้ว
では、君の周りにいるちびっこは、
What the fuck
その質問おかしいぞ。それとちびっこじゃない。
外付け器官としての可能性を考えたまでだよ。君たちは、見え、ふん。可能性はじゅうメートルの岩を貫通する。
มันก็มีคนสงสัยทันทีเนาะ
もしくは、
ไอ้ที่เราไม่มี vision เนี่ย
清泉町の滝を逆流させるほどの元素力を
เอ้ยแต่ลิซ่าสงสัยเหมือนกันด้วย ไอ้
パイモンが持っているという前提になるけど。ふん。
ลีเย่เป็นคนสงสัยป่ะไอ้เรื่อง vision เราเนี่ย
まだ何も言ってないぞ。
となると、君、それなら実験で、まず、その小スライムを集めてくるから。
เดี๋ยวมาผ่าตัดไหมผ่าตัดเราดีกว่า
そんな。
良い実験とは、もちろん、簡単すぎると思うなら、
โอ้ what the fuck อย่าอย่า
同時に。
スライ
แต่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ム、スライムでいいぞ。
ใจเย็น
さあ、準備。
เอามาเลยนะมันจะทดลองเราอะมันดีแล้วล่ะผมไม่ผ่าตัด <laughs> ผ่าผ่าตัดไหม
逃げようなんて思わないでよね。
แต่เราไม่ได้ไม่ได้เล่นเองอยู่ดีวะ ได้ตีอะไรเนี่ย ผมตีอะไรอยู่ ผมกำลังทำอะไร มันเกิดอะไรขึ้น
一緒に遊ぼう逃げようなんて思わないでよね。
ซาบาคิโอ หลังใช้อันติแล้วเราจะมายิงปิ้วๆได้เลย ยิงแสงปิ้วๆได้เลยว่าผมเป็นเนอร์ไปห้าดีศูนย์แล้ว
お疲れ様。怪我をしてたら応急用の薬剤を持ってる。
มีโพชั่นด้วยเกมนี้ บ้าไปแล้ว
ならいい。僕、外への流れに問題はない。
内部の流れ。
簡単だよ。錬金術、もし元素力を生理的な形で君の体内に保存。
こ、怖っ。
大丈夫。
ตาย
すべてせ、
正常じゃ
万が一のために
กลายเป็นเรากลายเป็นหนูทดลองไปเลยครับ
ちゃんと準備はしてお、うん。リスクがない異常の早期発見にもなるんだよ。うん。そう理解していい。聖銀鉱という鉱石でね。僕の拠点に案内するよ。途中で順調に行けば、拠点。
あんまり安全には思えないけど、道中探してみようぜ。
โอเคครับ ต่อไปให้เราไปข้าม แล้วก็ตามหา Star Silver ไปด้วย นี่ไง Star Silver
これは
เหมือนเราจะโดนจับเป็นหนูทดลองนะครับ สรุปในเรื่องให้
触媒にふさわしいね。
ทดลองเกี่ยวกับคนต่างโลกนี่แหละ ซึ่งจริงๆมันก็มันก็ควรสงสัยนะว่า คนในโลกนี้มันก็ควรสงสัยบ้างว่าคนจากต่างโลกมันมันเป็นอะไรวะ มัน หรือว่า <laughs> ทำไมว่าคนจากต่างโลกเลยนะเว้ย เฮ้ย ไม่สงสัยเลยเหรอ
これなら少し処理を加えれば使えると思うよ。
อ่านี่ไงอันที่สาม
運がいいね。これで十分だと思う。
โอ้ยเปิดไฟหน่อย
この先が僕の拠点な。
แต่ว่าห้าดาวอ่ะห้าดาวผมได้ไปแล้วอ่ะได้ดาบะแม่งดาบอันเก่าก็ใช้ดีแล้วเหรอวะ อย่างน้อยได้แบบหอกได้ไหมหอกเขียวอ่ะเรือดี แบบ อ่าธนู
ここが僕の拠点だよ。
ธนูเวนติโอ้โหทั้งนั้น
さっき集めた材料は
หนังสือเวทอย่าเลย
すでに薬剤の調合に使わせてもらった。
ผมไม่ได้ใช้ ดาบเล็กก็ได้นะ